เมาร์ซิงค์คาแซงลาโนนค่ะตอนนั้นลืมขึ้นว่ามันในกอร์เตมาลืมบันขึ้นอันเป็นตัวแพทเซิงค่ะตาแพทแทงสองตัวค่ะเนาะอมือในแดดเดบเบนโอดออดค่ะเขาค้ามาเลฟเฮนตัวที่โอดนคะคะอ่ะตึ๊สองตาแพทโอดอ่ะตึ๊สองตาแพทโอดเจา้าก้าวค่ะไปเลฟเฮนในไปกอเขาแค่เนอนอย่าไปลืมให้บนไลัยแชร์เฟซบุ๊กเพจ subscribe ปันดี YouTube ซิกมัมค่ะอาค่ะมาเลเพนตัวที่อดนะคะเนาะ อาต awesome! สองตาแพทอดอาตอสองตาแพทย์ยักอดอาตอสองตาแพทยักจำอดอาตสองตาแพทย์จำนาอดอาตสองตาแพทจํจำเตอร์อดอาตอสองตาแพทยักขึ้นอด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  กาตสองตาแพทโกดกาตองตาแพทจักโกดกาตองตาแพทจักจำโกดกาตอสองตาแพทจํจนาโกดกาตสองตาแพทจำเตอโกดกาตือตาแพทยจัขึ้นโกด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  โคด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 งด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 โจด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 โดโซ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 ด nhốt nhột nhột nhốt nhột nhột tốt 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 thốt đột, thốt đột, thốt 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 nốt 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 นดปดโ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 พดโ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 พดพดโดฟดโดฟดโดฟดโมดโมดโมด một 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 short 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 Rốt Rốt road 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 โวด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 โหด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 อาคะตัวที่โอดในกอเลริล่มกับปันขะนอาคานันอกำนมาเลเพนตัวที่ออดค่ะออดในกอตีล้ออาหอยตาเพชออดอาหอยตาเพชออด อันเลเ่นกันค่ะ อาหอยตาแพทยอดอาหอยตาแพทยกงออดอาหอยตาแพทแักจำออดอาหอยตาแพทจำนาออดอาหอยตาแพทจำเตอออดอาหอยตาแพทแักขึ้นออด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 กาหอยตาแพทกอด กาอฮตาแพจักอดกาอฮตาแพักจมกอดกาอฮตาแพัรนากอดกาอฮตาแพจรเตอร์กอดกาอฮตาแพชจักขืนกอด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 คอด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  คองอดงอดงอตงอตงอดจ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 อดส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 อดหอตหอดหอด nhọt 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 tọt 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 thọt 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 nọt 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 bọt bọt ปอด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 พอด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 ฟอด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 มอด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 ยอด Yod, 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 yard, rod, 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 run, rod, lot, lot, Lot lot, lot, what, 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 วอดฮอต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 อ่ะค่ะอันเป็นโดยที่อดอดออดในกอเไลยรีเ,ลลเพนกับปาน้องค่ะเนาะแค่นับประมึงว่างแทงตัวลื่นสุดแทงสองโดยเซกัมคาะมาสิงค่ะ